สวัสดีค่ะ แม่เก๋ค่ะ จากเพจสุขภาพดีหุ่นสวย by แม่เก๋ค่ะ เคล็ดลับ แม่เก๋นะคะ สุขภาพดีหุ่นสวย by แม่เก๋ค่ะ วันนี้จะเป็นไลฟ์ไลฟ์แรกนะคะที่มาแบ่งปัน ประสบการณ์ดีๆให้เพื่อนๆฟัง เดี๋ยวแม่เก๋ขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ ไม่แน่ใจว่าเสียงชัดหรือเปล่า เดี๋ยวสักครู่นะคะ ห่างหายจากการไลฟ์ไปนาน <laughs> ตื่นเต้นค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ แม่เก๋ขอแชร์นิดนึง ค่ะ แม่เก๋แชร์ละ งั้นขอเริ่มเลยแล้วกันนะคะ เคล็ดลับหุ่นดีสุขภาพสวย เอ้ย สุขภาพ หุ่นสวยแล้วก็สุขภาพดีด้วยเนี่ยของแม่เก๋คือ มีเพื่อนๆหลายคนค่ะที่ inbox เข้ามาส่วนตัวด้วยแล้วก็ในเพจด้วยสอบถามถึงเคล็ดลับที่ ทำยังไงให้ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแม่เก๋เนี่ยคือมีผลลัพธ์ มีผลลัพธ์จากการลดน้ำหนักลดสัดส่วนเนี่ย ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยแม่เก๋สามารถที่จะลดน้ำหนักไปได้เกือบ เจ็ด กิโล แล้วก็ลดเอวหายไปเนี่ยเกือบ หก นิ้ว แล้วก็ต้นขาเนี่ยหายไป สาม นิ้ว หลังจากที่เพื่อนๆฟังไลฟ์ของแม่เก๋จบแล้วเนี่ยแม่เพื่อนๆจะได้รับเคล็ดลับดีๆค่ะ ที่จะเอาไปใช้ได้จริง เพราะว่าแม่เก๋เนี่ยได้ทำแล้วก็ประสบผลสำเร็จในการลดน้ำหนักแล้วสัดส่วนที่พยายามมานานแสนนานก็ไม่ได้ไม่ได้ผลลัพธ์ขนาดนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามแล้วก็ ฝากติดตามแม่เก๋ในเพจแล้วก็ช่อง YouTube สุขภาพดีหุ่นสวย by แม่เก๋นะคะ ชื่อเดียวกันนะคะ เพื่อที่จะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเวลาแม่เก๋มี ข้อมูลในการที่อยากจะส่งต่อเรื่องดีๆ แล้วก็อยากจะแชร์เรื่องดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ความสวยงามสำหรับเพื่อนๆให้ได้เอานำไปใช้จริงกันนะคะ สิ่ง สิ่งแรกเลยเนี่ยที่แม่เก๋ทำเนี่ยก็คือว่าจริงๆแล้วแม่เก๋เนี่ยนะคะ ผ่านการลดน้ำหนักลดสัดส่วนเนี่ยมาหลายวิธีมาก ไม่ว่าจะเป็นการ ลดด้วย การกินยาลดความอ้วน การ เข้ายิมฟิตเนส การ การกินยาลดความอ้วนแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็การทานอาหารคอร์สไม่ว่าจะเป็นอาหาร shake หรือว่าอาหารคีโต low fat หรือว่าเป็น ซี ดี อันนี้คือ ก็เหมาะสมกับบางคน แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะสมกับเรา เนื่องจากว่าพอไปถึงระยะหนึ่งค่ะ เราก็เกิดอาการล้มเลิกกลางทาง เพราะว่าเกิดอาการหิวตะบะแตก แล้วก็ทนไม่ไหว เพราะว่า แต่ละอย่างที่ผ่านมาเนี่ยก็คือจะเป็นการลดปริมาณของ คาร์โบไฮเดรต ก็คือจำกัดแป้ง แต่เมื่อแม่เก๋มาเจอวิธีนี้ค่ะ คือเป็นการทานอาหารบอกเลยแล้วกันว่าเป็นการอาหารแบบ plant-based plant-based whole food diet ก็คือเป็นการอาหารทานอาหารพืชเต็มส่วน แต่วันนี้ค่ะ แม่เก๋จะยกความดีความชอบทั้งหมดสำหรับการลดน้ำหนักลดสัดส่วนในครั้งนี้เนี่ยให้กับเจ้านี่เลยค่ะ มันหวาน มันหวานนะคะ มันหวาน มันหวานเนี่ยจะเป็นได้ทั้งมันหวานญี่ปุ่น มันหวานไทย ก็คือมันเทศมันทุกชนิดได้หมดเลย เพราะว่า พืชเหล่านี้ค่ะเป็นกลุ่มสตาร์ชชั้นดี ก็คือเป็นแป้งที่ ดีต่อการลดความอ้วนลดสัดส่วน เนื่องจากว่า แป้งตรงนี้ค่ะเป็นแป้งชั้นดีเลย ก็คือว่าเป็นคาร์บเชิงซ้อน เมื่อเราทานเข้าไปค่ะปกติเวลาเราทานข้าวขาวหรือขนมปังเนี่ยไม่นานเนี่ยเพื่อนๆสังเกตนะคะว่าเราจะหิว แต่ว่าเจ้าตัวนี้ค่ะ พอทานเข้าไปเนี่ยประโยชน์ของเขาเยอะมาก อันดับแรกประโยชน์ของเขาก็คือว่า ขอเปิดโพยนิดนึงหนึ่งเลยเนี่ยที่แม่เก๋ได้จากสรรพคุณของตัวนี้เลยก็คือชะลอการแก่ ชะลอการแก่เนื่องจากว่าในพืชของในในตัวนี้ค่ะเขามีเบต้าแคโรทีน ซึ่งช่วยในเรื่องของชะลอวัยลดริ้วรอยชะลอริ้วรอยนะคะเดี๋ยวแม่เก๋จะลองแกะอันนี้คือเอ่อแต่ขอแนะนำว่าขอให้ผ่านกระบวนการ ต้มนึ่งย่างอบแต่ขออย่างก็คือว่าไม่ใช้วิธีการทอดก็คือเอ่อไม่ทานน้ำมันนะคะนี่คือหน้าตาของเจ้ามันหวานอันนี้เป็นเป็นมันหวานสีม่วงนะคะ และตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็มี นี่อันนี้สีเหลืองเลยนี่น่าทานมากเป็นอะไรที่ lover มากก็คือแม่เก๋จะทานทุกวันแทบจะทุกมื้อก็ว่าได้ถ้าหัวสดๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ตอนนี้คือถ้ามันหวานญี่ปุ่นก็จะในไทยก็จะปลูกได้แล้วแล้วก็ราคาก็จะค่อนข้างถูกถ้าเทียบกับมันหวานญี่ปุ่นแท้แต่ว่าสำหรับตัวเองที่ทดลองมาแล้วก็รสชาติก็ใกล้เคียงกันแต่เราไม่รู้เพราะว่าเรารู้สึกว่ารสชาติที่คนไทยปลูกเนี่ยเราก็รับได้แล้วอร่อยพอแล้ว อ่ะข้อสองก็คือว่า หนึ่งมี เบต้าแคโรทีนก็จะชะลอริ้วรอยชะลอวัยสองก็คืออิ่มท้องอยู่นะอยู่ท้องนานมากก็คือพอทานเข้าไปค่ะมันจะค่อยๆย่อยจะไม่ได้แบบว่าทานเข้าไปสิบห้านาทีแล้วย่อยแล้วหิวอีกแต่อันนี้คือเขาก็จะแบบว่าค่อยๆย่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ เอ่อเราจะอิ่มท้องอยู่นานลดอาการที่แม่เก๋ปกติเวลาที่ลดความอ้วนเนี่ยแม่ระหว่างทางเนี่ยแม่เก๋จะหิว เดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็หิวแล้วเราก็จะแบบว่าอดทนอดทนอดทนพอถึงเวลาหนึ่งปุ๊บเราก็แบบไม่ไหวแล้วเราอยากจะกินของหวานแต่อันเนี้ยค่ะด้วยรสชาติของเขาค่ะที่มีรสหวานเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเอ่อ เอ่อรู้สึกสดชื่นแล้วก็แบบกินเข้าไปเหมือนเราได้กินแบบอาหารแบบเหมือนได้กินของหวานไปด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่ามันก็กึ่งผลไม้เวลาที่เราเอามาทำสุกแล้วเนี่ยมันก็กึ่งผลไม้กึ่งแบบกึ่งพืชเนื่องจากว่ารสชาติของเขามีความหวานส่วนข้อสุดท้ายเลยนะคะก็คือว่าในมันหวานตัวนี้ค่ะเขาจะมี น้ำตาลดีซึ่งน้ำตาลดีเนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ย หน้าไม่โทรมแล้วสดชื่นแล้วเราน้ำตาลที่ได้เนี่ยมันเป็นน้ำตาลจากธรรมชาติไม่ใช่น้ำตาลขัดขาวหรือว่าเป็นตัวที่จะไปทำร้ายร่างกายของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราทานเข้าไปค่ะมันก็จะทำให้เราเนี่ย มีประโยชน์ในการที่เราจะลดความอ้วนแล้วก็ลดสัดส่วนมากเนื่องจากว่า พอทานเข้าไปเราก็จะอิ่มท้องอยู่ท้องนานกว่าเขาจะย่อยก็คือรอมื้อถัดไปได้แบบสบายๆไม่ต้องมีความรู้สึกว่าจะต้องหิวระหว่างวันหรือว่าจะต้องไปทานหาทานแบบน้ำหวานหรือว่าของหวานเพิ่มแต่ทีนี้เนี่ย ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะแม่เก๋ไม่ได้ทานเจ้านี่มันหวานเนี่ย ตัวเดียวทั้งวันทุกมื้ออย่างเดียวแต่ว่าตัวนี้เป็นหลักในการทานเพื่อที่จะให้เราอยู่ท้องอิ่มท้องนานแต่แม่เก๋ยังมีอาหารอีกหลายอย่างที่แม่เก๋ทานด้วยกันแล้วก็ทำให้ ความสำเร็จในการลดน้ำหนักลดสัดส่วนในครั้งนี้ค่ะมันสำเร็จได้คือทำให้จากเสื้อผ้าที่ใส่ไม่ได้เนี่ยก็กลับมาใส่ได้แล้วก็หลวมส่วนกางเกงยีนที่แบบว่าปกติเป็นคนใส่กางเกงยีนไม่สวยแต่ตอนนี้คือใส่กางเกงยีนได้แล้วแล้วก็แบบว่าคือ happy มากเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้มีความสุขในการลดสัดส่วนลดความอ้วนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการความสำเร็จในการที่จะลดสัดส่วนลดความอ้วนเนี่ยมันเกิดจากความสุขในการทำเพราะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกฝืนเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ธรรมชาติของชีวิตเราเนี่ยเราจะอยากจะล้มเลิกกลางทางแล้วมันจะไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ แม่เก๋ได้พบกับตัวเองว่าวันนี้เนี่ยในการลดความอ้วนครั้งนี้เรารู้สึกว่าเราเรามีความสุขในการทานเนื่องจากเพราะว่าการทานแพลนต์เบสเนี่ยค่ะมันไม่ได้ทานแค่มันหวานอย่างเดียวเราสามารถทานผลไม้ทานอะไรได้อีกหลายหลากหลายอย่างมากเลยแล้วก็ทำให้เราเนี่ย อิ่มแบบมีความสุข ไม่ไม่โหยหาที่จะกินเค้กกินของหวานกินขนมวันนี้ค่ะแค่หนึ่งอย่างแค่มันหวานอย่างเดียวเนี่ยให้ประโยชน์มากมายมหาศาลเลยแล้วก็ ยังเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ทำให้เราลดความอ้วนได้แต่ ยังมีอีกหลายอย่างที่แม่เก๋เคยทำมาแล้วล้มเหลวระหว่างทางมาวันนี้ ในการลดสัดส่วนลดไขมันเนี่ยแล้วเราทำแล้วเราสำเร็จแล้วเนี่ยเราอยากแบ่งปันวิธีการนี้ซึ่งมันเป็นวิธีการที่ ทำได้ง่ายๆประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องไปเสียเงินซื้อคอร์สหรือว่าซื้อแบบอาหารเสริมเยอะแยะแต่ว่าเราเหมือนกับสูงสุดคืนสู่สามัญเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอิ่มใจอิ่มท้องแล้วก็แบบมีความสุขมีอีกหลายอย่างมากที่ทำแล้วแบบว่าให้เกิดผลดีทั้งสุขภาพและร่างกายแล้วก็จิตใจของเรา เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม เพจของแม่เก๋แล้วก็ YouTube ช่องสุขภาพดีหุ่นสวย by แม่เก๋ไว้นะคะเพราะว่าจะได้แม่เก๋จะมีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันและเป็นเรื่องราวที่ทำได้จริงแล้วทำได้กับตัวเองแล้วเนี่ยเอามาคอยแบ่งปันให้เพื่อนๆอีกยังไงฝากเพื่อนๆคอยติดตามด้วยนะคะแม่เก๋จะมี จะออกมาทำไลฟ์อย่างเงี้ยทุกวันนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ